สวัสดีแฟนรายการครับต้องขอบคุณแฟนรายการตู่มัชฟันนะครับที่ติดตามพี่มาเสมอวันนี้จะทำเมนูสาคูเปียกในเม็ดลำไยกับมะพร้าวอ่อนให้พวกเราได้ชิมกันนะครับสาคูที่เรากินเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่นะครับปัจจุบันเนี่ยเขานิยมกินสาคูจากพัทลุงทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าสาคูจากพัทลุงเนี่ยมันมีรสชาติที่น่าทานมากตัวสาคูเองเนี่ย มันไม่ได้มาทำจากแป้งแต่ทำมาจากต้นสาคูต้นสาคูเนี่ยคล้ายๆต้นตาลเลยต้นใหญ่เขาเอาแป้งจากของของตัวสาคูต้นสาคูเนี่ยมาทำตัวสาคูเขาเรียกต้นสาคูเดี๋ยวมาทำชิมกันนะครับว่าอร่อยมากเดี๋ยวเรามาดูว่าส่วนผสมอะไรในการทำวันนี้นะครับเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ
Lights are shining bright. My friends are in the club, we'll go all night. I see you in the back, the mood is right. If I just had your number, I would let you know how I feel. You walk up to me, start dancing to the music.
ส่วนผสมที่ต้องมีขาดไม่ได้คือตัวเจ้าเม็ดสาคูเนี่ยเม็ดสาคูนี้ทำมาจากต้นสาคูนะครับมีมากที่พัทลุงเนี่ยอันต่อมาที่ต้องมีก็คือ มีกะทิสดนะครับเอาหัวกะทินะแล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือ ส่วนผสมพิเศษของพี่ตู่ก็คือน้ำตาลเข้มข้นสูตรพี่ตู่เองนะครับไว้สำหรับทำของหวานเดี๋ยวแค่อีกหน่อย นำมาจำหน่ายแล้วช่วยอุดหนุนนะครับใส่กับกาแฟก็ได้ใส่กับของหวานก็ได้นี่ทำมาจากน้ำอ้อยสดนะไม่ได้ทำจากน้ำตาลสิบกิโลได้หนึ่งกิโลนะครับนี่สูตรเข้มข้นเดี๋ยวมาทำขนมหวานด้วยนะครับพี่ตู่ได้เจ้าลำไยนะมาจากเชียงใหม่แล้วก็แม่พันธุ์เนี่ยตอนนี้หายากมือเขาได้ลำไยเนี่ยที่จะมาทำสาคูเพราะว่าได้ลำไยเขาเรียกลำไยกะโหลกนะครับเม็ดจะใหญ่มากเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแล้วก็จะมีเจ้ามะพร้าววันนี้พี่ตู่ใช้มะพร้าวสามลูก นะครับข้าวโพดสวยๆนะครับมาเป็นส่วนประกอบนะครับกับเมนูสาคูเปียกลำไยพี่ตู่นะครับมาเริ่มอัตราส่วนวันนี้พี่ตู่ใช้ ตัวเม็ดสาคูพัทลุงเนี่ยประมาณสามร้อยมิลลิลิตรนะถ้วยหนึ่งเราจะทำได้ต่อหนึ่งหม้อใช้น้ำตาลสักสองร้อยห้าสิบก็พอถ้าใครหวานน้อยหน่อยก็ให้ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่พี่จะใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับกะทิเนี่ยก็ประมาณสักครึ่งกิโลทำเป็นหัวกะทิเก็บไว้ราดส่วนน้ำมะพร้าวนี่ที่พี่กะไว้เนี่ยประมาณสามลูกนะครับก็ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร นะครับลำไยใส่เท่าที่อยากจะใส่ส่วนข้าวโพดก็ประมาณสักกวาดหนึ่งก็พอแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปทำด้วยกันเลยครับอันนี้อันใหม่สำหรับผ้ากันเปื้อน มีแฟนบอกว่าพี่ตู่ใส่หลายครั้งแล้วพี่ตู่เลยต้องต้องตามใจแฟนรายการเนี่ยต้องหาอันใหม่อันเดียวกับอันนี้เลยนะหรือว่ายี่ห้ออะไรเออไปหาเอง
Time to go home. Don't want this night to end. Yeah, about time we stop pretending. Come home with me. Let's write a history. Tonight I'll make you see. It's all about us. It's all about us. It's all about us. As we're dancing close together, making out, making out. It's all about us. It's all about us. There's a magic in your eyes, can't get enough. I can't get enough.
สาคูเนี่ยได้มาจากพัทลุงลำไยได้มาจากเชียงใหม่ บางครั้งเนี่ยบางเรื่องบางราวเนี่ยของสองอย่างเนี่ยมันไม่น่าจะได้เจอกัน เมื่อมันผสมกันเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่พอดี ส่วนมะพร้าวเนี่ยได้มาจากสมุย ส่วนข้าวโพดเนี่ยได้มาจากแถวปากช่อง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเออมันไม่น่าสามารถที่จะมาเจอกันได้เนี่ยแล้วมันก็จะกลายเป็นขนมของหวานของไทยที่แสนอร่อย อร่อยแบบไม่รู้ลืมเลยนะ <laughs> เขาบอกให้ใครเอาไปทำแล้วไม่อร่อยตามสูตรนี้นะ ไม่ต้องไปเป็น เอฟ ซี พี่อีกเลย <laughs> เดี๋ยวมันฝึกแกะเม็ดข้าวโพดกันในการทำขนมนะครับ ไม่ได้เอามีดไปปาดใครๆก็ทำได้ แต่วิธีที่จะทำให้ขนมอร่อยเนี่ยเฉพาะข้าวโพดเนี่ยเขาเรียกว่าวิธีแกะเม็ด เดี๋ยวมาแกะเม็ดกันครับ นี่ เอาอย่างนี้ก่อนหั่นให้มันเป็นท่อนๆก่อนนะคะหนึ่งท่อน เอาสักสามท่อนก็ได้สามท่อน นี่ หั่นครึ่งมาให้ได้อย่างนี้นะคะ อืม อย่างนี้เขาเรียกแกะเม็ด เม็ดมันยังอยู่เหมือนเดิม ใช้มือหน่อย อ่า ได้ละ นะ เดี๋ยวเราไปต้มกัน แล้วมาทำข้าวโพดกันก่อน ต้มข้าวโพด เอาใส่เกลือก่อนนะ ใส่เกลือ มาโรยเกลือมา เออ เวลาจะต้มหรือทำแหละ อย่าลืมไปหาน้ำแร่ตายุงทอง นี่ อ้าว ต้มข้าวโพด เปิดแก๊ส ทำสองอย่างพร้อมกัน เดี๋ยวทำข้าวโพด เดี๋ยวให้รอน้ำเดี๋ยวอ่ะ มาทำกะทิ เดี๋ยวพี่ตู่จะสอนเทคนิคการเคี่ยวกะทิเวลาทำขนมนะ ใส่เกลือก่อนเลยนะ เนี่ย อันนี้พี่ใช้ประมาณของพี่เยอะก็สักครึ่งกิโลหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราจะทำนะครับ อ่า เทลงไป แล้วเราก็มาเปิดแก๊สกัน อย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ อย่าให้กะทิแตกมันนะครับ ไม่ต้องการให้กะทิแตกมันต้องการเคี่ยวไฟอ่อนๆทำข้าวโพดขนมนะ ใช้วิธีเนี่ยครับ แกะเม็ดเอานะ ไม่เอาเม็ดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆต้มไป อ่า ดูข้าวโพดว่ามันสุกก็พอนะครับ เนี่ยข้าวโพดสุกแล้วก็พอ มาดูนะครับว่ามันจะเสร็จอย่างนี้ มันเริ่มขึ้นฟองละ เห็นไหม เนี่ยเริ่มเดือดแล้วประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูมันเดือดนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะอ่ะดูนะคะมันขึ้นอ่ะมันเริ่มเดือดอย่างนี้นะครับเป็นฟองเล็กน้อย อันนี้เราก็ปิดได้เลยครับ เสร็จสองอย่างพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวเราตักขึ้นก่อน ข้าวโพดก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมครับว่าจะเป็นเม็ดสวยงามมากจะไม่มีไส้ข้าวโพดหลุดออกมามันก็จะเต็มเม็ดอย่างนี้นะครับ อ่ะข้าวโพดที่ต้มแล้วก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทำกันต่อนะครับอ่ะเราก็มาตักขึ้นนะครับอันนี้กะทิแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ ทำหัวกะทิอย่างเงี้ยมันจะหอมกับขนมมากนะครับ น้ำมะพร้าวที่พี่เตรียมไว้ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร นะครับ ใส่ไป เออ เกลือเกลือสำคัญที่สุดใส่สักหนึ่งช้อนชา กะเอานะ เวลาจะทำมันอย่าเทลงไปทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกาะติดกันเป็นแป้งเปียกจะกินไม่ได้เลยดังนั้นวิธีทำก็ ค่อยๆหยอดลงไปแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคนไปในทางเดียวกันนิดที่ทางแต่คนกลับไปกลับมาก็ไม่ได้นะคะคนอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเนี่ยนะค่อยๆทำอ่ะมาดูกันใกล้ๆเลยอ่ะ ขั้นตอนยากก็คืออันนี้แหละ ค่อยๆปล่อยลงไปอย่างนี้นะแล้วเราก็ค่อยๆคน ให้เม็ดเนี่ย มันค่อยๆ ไม่เกาะกันนะคะให้มันเป็นเม็ดไว้ อย่างนี้ ค่อยๆปล่อยลงไป ไม่ต้องรีบ ไปตามด้วยมะพร้าวนะ คนกันไปด้วยมะพร้าวก่อนนะ มะพร้าวตามไปก่อนนะเราก็ได้เนื้อมะพร้าวลงไปละคนต่อไป เอาของที่เราเตรียมไว้ ลงไป คลุกกัน คลุกเข้าไป แล้วก็ตามด้วยลำไย
Music energies, like this was meant to be. Take my hand, I feel my heart beating. I don't want this moment.
อ่ะมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆว่าจะเป็นเม็ดอย่างนี้สาคู เขาจะสวยๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ สุดท้ายสำหรับใส่เครื่องครบแล้วก็น้ำตาลนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ลงไปได้เลยโรยไปเลยค่ะน้ำตาลนี่ลงไปได้เลยนะเต็ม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 ก็คนน้ำตาล อันเป็นอันจบพิธี
All about us.
รู้สึกมันตึงๆมืออย่างเงี้ยก็พอแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสุกแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สเลย
I feel your hands, the way you're touching me around my neck. Got chills down my back.
เจ้าสาคูเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนพี่ก็เสร็จแล้วนะครับไม่ใช่ตักไอ้นี่เข้ามาใส่ถ้วยเลยไม่ได้ เออเมื่อกี้เราทำกะทิสดแล้วนะครับที่เคี่ยวกะทิไปแล้วเนี่ยหัวกะทิเนี่ยเอามาใส่ก่อนเอามาใส่ไว้ที่ก้นก่อนนะ เวลาจะทำขนมหวานเนี่ยอย่าไปราดข้างบนนะคะเอามาไว้ที่ข้างล่างก่อนเทลงไปหัวกะทิกับเกลือเนี่ยไปตัดหวานมันจะรสชาติจะพอดีพี่ตู่ก็จะ ตักแล้วนี่มาดูกันชัดๆ
Yeah, about time we stop pretending. Come home with me. Let's write a history tonight.
หน้าตาก็จะประมาณนี้ พร้อมเสิร์ฟ
It's all about us.
วันนี้ก็จะได้ชิมขนมหวานเดี๋ยวมาชิมกันละขั้นตอนชิมอันนี้ จะพิเศษกับของคนอื่นพี่ตู่มีคาราเมลสำหรับมาใส่เจ้านี่จะเป็นเป็นน้ำตาลอ้อยคุณภาพสูงนะครับน้ำอ้อยเข้มข้นที่พี่ตู่ทำขึ้นมานะครับสำหรับมาใส่กับเมนูสาคูเปียกลำไยพี่ตู่นะครับเดี๋ยวเรามาเติมน้ำอ้อยเข้มข้นของพี่ตู่ลงไปในขนมด้วยนะมันจะอร่อยมากมันจะหอมใส่ไม่เยอะพี่ตู่ใช้แค่นี้เอง นี่ ชนิดจะคลุกแล้วนะเขาเรียกว่าคลุกเคล้า เข้าไปด้วยกันละอืมมันจะมีความหอม ถึงเวลาใส่ปากแล้วเนี่ย ข้าวเหนียวเปียกคำที่หนึ่งเลยเนาะ นี่มีข้าวโพดกรุบกริบนิดหน่อย <laughs> อืม โคตรอร่อยเลย หอม ไม่หวานมาก อืม ดูมะพร้าวดิ มะพร้าวอ่ะ แล้วก็ อืม อร่อยมากลองมาทำนะ อืม กับเมนูที่วันนี้กับแฟนรายการที่พี่อยากให้พี่ตู่ทำของหวานวันนี้พี่ตู่ก็ทำแบบ hardcore เลยเป็นเมนูที่ของหวานที่ทุกคนควรจะต้องไปทำนะครับกับเมนูสาคูเปียกลำไยครับขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามอย่าลืมทำตามพี่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็อย่าอย่าลืมบอกต่อกันนะครับแชร์กันให้กับเพื่อนๆนะครับกับเมนูของหวานของพี่ตู่ในเมนูสาคูเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนของพี่ตู่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
My hand, I feel my heart beating. I don't want this moment to stop. Stop. Time to go home. Don't want this night to end. Yeah, about time we stop pretending. Come home with me. Let's write a history. Tonight I'll make you see. It's all about us. It's all about us. As we're dancing close together, making out. It's all about us.